Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา Carol S. Dweck เขียน EP 5 กรอบคิดเปลี่ยนความหมายของคำว่าล้มเหลว พ่อแม่ของโรเบิร์ตเทิดทูนบูชาลูกชายวัย3 ขวบคนนี้มาก และมักคุยโวถึงวีรกรรมของเขาอยู่เป็นประจำ โดยมองว่าไม่มีเด็กคนไหนจะฉลาดและมีความคิดสร้างสรรค์เท่าโรเบิร์ตอีกแล้ว แต่แล้วโรเบิร์ตก็ทำสิ่งที่ไม่สามารถให้อภัยได้ นั่นคือเขาสอบเข้าโรงเรียนอนุบาลอันดับหนึ่งของนิวยอร์กไม่ได้ หลังจากนั้นพ่อแม่ก็เย็นชาใส่โรเบิร์ต ไม่พูดถึงเขาเหมือนเมื่อก่อน รวมทั้งไม่แสดงความรักใคร่และภาคภูมิใจในตัวเขาเหมือนเคย เขาไม่ใช่หนูน้อยโรเบิร์ตจอมฉลาดอีกต่อไป แต่กลายเป็นเด็กที่ทำลายชื่อเสียงของตัวเอง และทำให้พ่อแม่อับอายขายหน้า เจ้าหนูกลายเป็นคนล้มเหลวด้วยวัยเพียง3 ขวบไปเสียแล้ว บทความในหนังสือพิมพ์ The New York Times ชี้ให้เห็นว่าความล้มเหลวสามารถแปรเปลี่ยนจากการกระทำฉันล้มเหลว ไปเป็นอัตลักษณ์ ฉันเป็นคนล้มเหลว แนวคิดนี้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ตอนเด็กๆ ฉันเองก็กังวลว่าจะต้องพบเจอชะตากรรมแบบเดียวกับโรเบิร์ต ตอนอยู่เกรด 6 ฉันสะกดคำเก่งที่สุดในโรงเรียน ครูใหญ่อยากให้ฉันลงแข่งสะกดคำระดับประเทศ แต่ฉันปฏิเสธ ตอนอยู่เกรด 9 ฉันทำคะแนนวิชาภาษาฝรั่งเศสได้ยอดเยี่ยม ครูอยากให้ฉันลงแข่งภาษาฝรั่งเศสระดับประเทศ ฉันก็ปฏิเสธอีกเหมือนเดิม เพราะฉันไม่เข้าใจว่าจะเอาตัวเองไปเสี่ยงทำไม ทำไมฉันต้องลงแข่งเพื่อเสี่ยงที่จะเปลี่ยนความสำเร็จให้เป็นความล้มเหลว หรือผู้ชนะให้เป็นผู้แพ้ด้วย เออร์นี่ เอลส์ สุดยอดนักกอล์ฟ ก็เคยกังวลกับเรื่องนี้เช่นกัน หลังจากแพ้การแข่งขันครั้งแล้วครั้งเล่ามาตลอดระยะเวลา 5 ปี ในที่สุดก็ชนะการแข่งขันรายการสำคัญ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าครั้งต่อไปเขาแพ้อีก ผมคงเปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคน เอลส์บอกว่าเขาคงกลายเป็นไอ้ขี้แพ้ เดือนเมษายนของทุกปี เป็นช่วงเวลาที่นักเรียนจำนวนมาก จะได้รับจดหมายปฏิเสธการเข้าเรียนต่อจากมหาวิทยาลัย ส่งผลให้มีคนล้มเหลวจำนวนมากผุดขึ้นทั่วทุกแห่งของประเทศทันที เด็กหนุ่มสาวหัวดีนับพันกลายเป็น เด็กสาวที่เข้าพรินสตันไม่ได้ หรือเด็กหนุ่มที่เข้าสแตนฟอร์ดไม่ได้ ช่วงเวลาชี้ชะตา แม้แต่ในบรรดาคนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ ความล้มเหลวก็เป็นประสบการณ์อันน่าเจ็บปวด อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้กำหนดตัวตนของคุณ แต่เป็นปัญหาที่คุณต้องเผชิญหน้า รับมือ และเรียนรู้ จิม มาแชล อดีตผู้เล่นเกมรับของทีมอเมริกันฟุตบอลมินนิโซตาไวกิ้ง เล่าถึงเหตุการณ์เรียบง่ายที่ทำให้เขากลายเป็นคนล้มเหลว ในการแข่งขันกับทีมซานฟรานซิสโก 49ers มาแชลเห็นลูกบอลบนพื้นเลยคว้ามันขึ้นมาและรีบวิ่งไปทำทัชดาวน์ขณะที่ผู้ชมส่งเสียงเชียร์กระหึ่มแต่เขาวิ่งผิดทางและทำแต้มให้ผิดทีม เกมการแข่งขันนัดนี้ยังออกอากาศไปทั่วประเทศอีกด้วย มันเป็นช่วงเวลาหายนะที่สุดในชีวิต ความอับอายครั้งนี้รุนแรงนัก แต่ในช่วงเวลาพักครึ่งมาแชลคิดว่า ถ้าทำผิดก็ต้องหาทางแก้ให้ถูก ผมจะจมอยู่กับความเศร้าหรือจะทำบางอย่างกับมัน มาแชลตั้งสติและลงเล่นในครึ่งหลังต่อ นี่เป็นหนึ่งในเกมที่เขาเล่นได้ดีที่สุดในชีวิต และเขามีส่วนช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะในวันนั้น แต่มาแชลไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขาออกไปพูดให้ผู้คนฟัง และตอบจดหมายที่หลั่งไหลเข้ามาจากบรรดาคนที่เขียนมาเล่าประสบการณ์อันน่าอับอายของตัวเองในระหว่างการแข่งขันครั้งนั้นเขาตั้งสติให้มากขึ้น และแทนที่จะยอมให้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมแรกมาชี้ชะตาชีวิต เขากลับลุกขึ้นมาควบคุมมัน ใช้ประโยชน์จากมันเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นและเป็นคนที่ดีขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว การพ่ายแพ้ให้กับความล้มเหลวจะตามหลอกหลอนคุณไปชั่วชีวิต เบอร์นาร์ด ลัวโซ เป็นหนึ่งในเชฟระดับโลก ทั่วประเทศฝรั่งเศสมีภัตตาคารเพียงไม่กี่หยิบมือที่ได้รับการจัดอันดับ3ดาวจากไกด์มิชลินซึ่งเป็นคู่มือแนะนำร้านอาหารที่ได้รับการยอมรับสูงสุดในยุโรป ร้านอาหารของเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ในระหว่างที่คู่มือไกด์มิชลินประจำปี 2003 กำลังตีพิมพ์ ลัวโซกลับฆ่าตัวตาย สาเหตุเป็นเพราะในคู่มืออีกเล่มชื่อกุริมิลัว เขาเสียคะแนนไป2คะแนน จาก19เหลือ17คะแนนเต็ม20และมีข่าวลือหนาหูว่าในคู่มือไกด์มิชลินประจำปี 2003 เขาอาจเสียดาวไป1ดาวด้วย แต่อันที่จริงเขายังคงได้ดาวเท่าเดิม ทว่าความคิดที่ว่าตัวเองล้มเหลวกลับครอบงำเขา ลัวโซเป็นผู้บุกเบิก เขาเป็นหนึ่งในเชฟคนแรกๆที่ขับเคลื่อนการปรุงอาหารแนวใหม่โดยเปลี่ยนจากการใช้เนยและครีมทำไวน์ซอสแบบดั้งเดิมในการปรุงอาหารแบบฝรั่งเศสให้เป็นการเน้นรสชาติของอาหารที่จัดจ้านขึ้น เขาเป็นชายผู้ที่มีพลังงานล้นเหลือ ทั้งยังเป็นเจ้าของกิจการด้วย นอกจากร้านอาหารที่ได้รับ3ดาวในแคว้นเบอร์กันดี เขายังเปิดร้านอาหารอีก3แห่งในกรุงปารีส เขียนตำราอาหารมากมาย และออกผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็ง ลัวโซเคยบอกว่า ผมก็เหมือนอีฟแซงโลลอง เพราะผมทำทั้งสินค้าหรูหราและสินค้าสำเร็จรูป ชายที่มีพรสวรรค์และเต็มไปด้วยความคิดริเริ่ม น่าจะมีอนาคตที่สดใสได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีดาวมิชลินก็ตาม ความจริงแล้วผู้อำนวยการของกุยมินลัวกล่าวว่า คาดไม่ถึงจริงๆว่าการจัดอันดับของพวกเขาจะสามารถพรากชีวิตของลัวโซไปได้ แต่สำหรับคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ การได้อันดับต่ำลงทำให้นิยามของตัวตนเขาเปลี่ยนไป เขาได้กลายเป็นคนล้มเหลวไปแล้ว ฉันตกใจมากกับสิ่งที่คนมีกรอบคิดแบบตายตัว มองว่าเป็นความล้มเหลว ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่เบากว่านี้หน่อย ความสำเร็จของฉันคือความล้มเหลวของคุณ เมื่อฤดูร้อนปีที่แล้ว ฉันกับสามีไปเที่ยวไร่ปศุสัตว์แห่งหนึ่ง นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเราทั้งคู่ไม่เคยเจอม้ามาก่อน วันหนึ่งเราลงชื่อเข้าเรียนการตกปลาแบบ Fly Fishing ซึ่งสอนโดยนักตกปลารุ่นใหญ่วัย 80 ปี ที่แต่งตัวแบบคาวบอย เขาแสดงวิธีเหวี่ยงเหยื่อ จากนั้นก็ปล่อยให้เราสนุกกันตามลำพัง สักพักเราถึงรู้ว่า เขาไม่ได้สอนว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าปลาเทรากินเหยื่อ พวกมันจะไม่กระตุกเบ็ด คุณต้องสังเกตฟองปุดๆในน้ำ แล้วถ้าปลากินเหยื่อต้องทำอย่างไรต่อไป กระตุกสายขึ้น หรือจะสู้กับปลาอย่างไรถ้าเกิดมีปาฏิหาริย์ทำให้เราเจอเหตุการณ์นั้น ลากปลามาตามน้ำ อย่ายกมันขึ้นเหนือน้ำ พอเวลาผ่านไปยุงก็เริ่มกัด แต่เรายังตกปลาเทราไม่ได้สักตัว ในบรรดาคนที่เรียนทั้งหมด10กว่าคน ไม่มีใครก้าวหน้าเลยแม้แต่น้อย แล้วจู่ๆฉันก็โชคดี ปลาเทราที่ไม่ทันระวัง เกิดมากินเหยื่อของฉันเข้า บังเอิญคนที่สอนเราตกปลายืนอยู่ตรงนั้นพอดี เขาเลยสอนวิธีจัดการกับปลา ฉันจึงได้ปลาเทราสายรุ้งมา1ตัว เหตุการณ์แรก เดวิดสามีของฉันรีบวิ่งมาหา เขายิ้มแฉ่งด้วยความภูมิใจและพูดว่า อยู่กับคุณมีแต่เรื่องน่าตื่นเต้น เหตุการณ์ที่สอง คืนนั้นขณะที่เราเดินเข้ามาในห้องอาหารเพื่อทานมื้อค่ำ ผู้ชายสองคนเดินตรงเข้ามาหาสามีฉันและพูดว่า เดวิด คุณรับมือได้ไงเนี่ย เดวิดมองหน้าพวกเขาด้วยความงงงวย เขาไม่รู้จริงๆว่าสองคนนี้กำลังพูดเรื่องอะไร แน่นอนว่าเขาไม่รู้ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่คิดว่าการที่ฉันตกปลาได้เป็นเรื่องน่าตื่นเต้น แต่ฉันรู้ทันทีว่าพวกเขาหมายความว่าอะไร พวกเขาคิดว่าสามีของฉันจะรู้สึกต่ำต้อย เพราะพวกเขาพูดต่ออย่างชัดเจนว่าความสำเร็จของฉันทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองกระจอกไปเลย บ่ายเบี่ยง โกง และนักโทษคนอื่นไม่ใช่สูตรแห่งความสำเร็จ นอกจากความล้มเหลวจะทำให้คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวรู้สึกช้ำใจแล้ว กรอบคิดแบบนี้ยังไม่มีสูตรดีๆที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความล้มเหลวด้วย ถ้าความล้มเหลวหมายถึงการไร้ฝีมือหรือไร้ศักยภาพ ยิ่งหมายความว่าคุณคือคนล้มเหลว แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไป ในงานวิจัยครั้งหนึ่ง ฉันถามนักเรียนเกรด 7 ว่า พวกเขารับมืออย่างไรเวลาสอบได้คะแนนไม่ดี ไม่แปลกใจเลยที่นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้บอกว่า พวกเขาจะอ่านหนังสือให้มากขึ้นสำหรับการสอบครั้งหน้า แต่นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว กลับบอกว่าจะอ่านหนังสือให้น้อยลง พวกเขาบอกว่าจะเสียเวลาไปทำไมในเมื่อตัวเองไร้ความสามารถ ทั้งยังบอกอย่างจริงจังด้วยว่าจะลองคิดเรื่องโกงข้อสอบ เพราะถ้าไร้ความสามารถก็ต้องเสาะหาหนทางอื่น ยิ่งไปกว่านั้น แทนที่จะพยายามเรียนรู้จากความล้มเหลวและแก้ไขมัน นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวอาจพยายามเพิ่มความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เช่น มองหาคนที่ทำคะแนนได้น้อยกว่า ในการวิจัยครั้งหนึ่ง ฉันเปิดโอกาสให้นักศึกษามหาวิทยาลัยที่ทำคะแนนสอบได้ไม่ดีดูข้อสอบของนักศึกษาคนอื่นๆ คนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้จะขอดูคนที่ได้คะแนนมากกว่า และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนเดิม คือพวกเขาอยากแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง แต่คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว จะขอดูข้อสอบคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าตัวเองมาก นั่นคือวิธีที่พวกเขาใช้เพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น จิม คอลลินส์ เล่าเรื่องทำนองเดียวกัน แต่เกิดขึ้นกับในโลกธุรกิจในหนังสือเรื่อง Good to Great เมื่อ Procter and Gamble กระโจนเข้าสู่ธุรกิจกระดาษ Scotch Paper ซึ่งเป็นผู้นำตลาดในขณะนั้น กลับไม่คิดจะทำอะไรเลย แทนที่จะเตรียมพร้อมลุกขึ้นสู้ พวกเขากลับบอกว่า อย่างน้อยก็ยังมีบริษัทอื่นที่ทำได้แย่กว่าเรา อีกวิธีที่คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ใช้เพื่อพยายามเพิ่มความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง หลังพบกับความล้มเหลวก็คือ การแก้ตัวหรือโทษคนอื่น เราย้อนกลับไปที่เรื่องราวของจอห์น แม็กแอนโรกันดีกว่าค่ะ เราไม่เคยคิดว่าความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของเขา เขาแพ้เพราะเป็นไข้ หรือไม่ก็ปวดหลัง ครั้งหนึ่งเขาแพ้เพราะรู้สึกว่าได้รับความกดดันจากความคาดหวัง อีกครั้งก็แพ้เพราะตกเป็นข่าวซุบซิบ เขาเคยแพ้ให้เพื่อน เพราะเพื่อนกำลังมีความรัก แต่เขาไม่มี เขายังเคยแพ้เพราะกินมากเกินไปก่อนแข่ง ต่อมาก็แพ้เพราะมีรูปร่างล่ำไป จากนั้นก็แพ้เพราะผอมไป หนาวไป ร้อนไป ฝึกน้อยไป และฝึกมากไป ความพ่ายแพ้ที่ทำให้แม็กแอนโรเจ็บปวดมากที่สุดจนถึงขั้นนอนไม่หลับไปหลายคืนก็คือ ตอนที่เขาแพ้ในการแข่งขันเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นเมื่อปี 1984 เมื่อถูกถามว่า ทำไมถึงแพ้หลังจากขึ้นนำอีวานแลนเดน ก่อนถึง2เซต แม็กแอนโรก็ตอบว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เป็นเพราะช่างภาพของสถานีโทรทัศน์ NBC ถอดหูฟังออก เสียงต่างๆจึงดังเล็ดลอดจากหูฟังออกมา และมันก็รบกวนสมาธิเขา มันไม่ใช่ความผิดของเขา แม็กแอนโรจึงไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองให้มีสมาธิกับเกม หรือควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีกว่านี้ จอห์น วูดเดน โค้ชบาสเกตบอลในตำนานบอกว่า คุณไม่ใช่คนล้มเหลวจนกระทั่งคุณเริ่มโทษคนอื่น เขาหมายความว่า คุณยังคงอยู่ในกระบวนการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดจนกว่าคุณจะปฏิเสธหรือไม่ยอมรับมัน ตอนที่เอ็นรอน ยักษ์ใหญ่ในแวดวงธุรกิจพลังงานล้มครืน และถูกโจมตีซ้ำจากวัฒนธรรมที่เชิดชูความจองหองของบริษัท เหตุการณ์นี้เป็นความผิดของใครกัน เจฟฟรีย์ สกิลลิง CEO และหัวกะทิประจำบริษัท ยืนกรานว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา เพราะพวกเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เอนรอนพยายามจะทำ และผลการสืบสวนของกระทรวงยุติธรรมก็พบว่าสกิลลิงบอกว่าเขากำลังโดนล่าแม่มด ในทางกลับกันแจ็คเวลส์ CEO ผู้มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ มีปฏิกิริยาตอบสนองที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงต่อการที่ General Electric ทำผิดพลาดอย่างแสนสาหัสในปี 1986 General Electric ซื้อ Kidder Peabody บริษัทวานิชธนกิจแห่งหนึ่งในวอลล์สตรีท หลังจากเข้าซื้อกิจการได้ไม่นาน Kidder Peabody ก็เจอข่าวฉาวครั้งใหญ่เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลวงใน ไม่กี่ปีต่อมาหายนะก็เกิดขึ้นอีกครั้ง โจเซฟ เจ็ต นักค้าหุ้นได้ซื้อขายหุ้นปลอมจำนวนมากเป็นเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ เพื่อที่ตัวเองจะได้โบนัสก้อนโต เวลโทรศัพท์หาผู้บริหารของ General Electric ทั้ง 14 คนเพื่อแจ้งข่าวร้ายและกล่าวโทษเป็นการส่วนตัวว่า ผมโทษตัวเองสำหรับหายนะครั้งนี้ กรอบคิดกับภาวะซึมเศร้า ก่อนจะฆ่าตัวตายนั้นเบอร์นาร์ด ลัวโซ เชฟชาวฝรั่งเศสอาจตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าก็ได้ คุณคิดอย่างนั้นไหมคะ ในฐานะนักจิตวิทยาและนักการศึกษา ฉันสนใจเรื่องภาวะซึมเศร้ามาก มันเป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยๆในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคม ฤดูหนาวยังไม่ผ่านพ้นไป ฤดูร้อนก็ยังอีกนานกว่าจะมาถึง งานที่ต้องทำกองเป็นพะเนิน และบ่อยครั้งความสัมพันธ์ก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ฉันสังเกตเห็นมานานแล้วว่า นักศึกษาแต่ละคนมีวิธีรับมือกับเรื่องที่ทำให้เขาเศร้าโศกแตกต่างกันไป บางคนก็ทนอยู่กับมัน พวกเขาลากตัวเองมาเข้าเรียน ทำงานส่งให้ทัน และดูแลตัวเอง เพื่อที่เวลารู้สึกดีขึ้น ชีวิตจะได้ไม่รับความกระทบกระเทือนมากนัก เมื่อไม่นานมานี้ ฉันตัดสินใจหาคำตอบว่ากรอบคิดมีบทบาทในเรื่องนี้หรือไม่ ฉันขอให้พวกเขาเขียนไดอารี่ออนไลน์นาน 3 สัปดาห์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม ทุกวันพวกเขาจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก กิจกรรมที่ทำ รวมถึงวิธีรับมือกับปัญหา และนี่คือสิ่งที่ฉันค้นพบ นักศึกษาที่มีกรอบคิดแบบตายตัว จะมีภาวะซึมเศร้าในระดับที่สูงกว่า การวิเคราะห์ของฉันแสดงให้เห็นว่า นี่เป็นเพราะพวกเขาเอาแต่ครุ่นคิดเกี่ยวกับปัญหาและความล้มเหลว พวกเขาทรมานตัวเองด้วยการคิดว่าความล้มเหลวหมายถึงพวกเขาไร้ความสามารถหรือไร้คุณค่า พวกเขาบอกว่า ความคิดที่ว่าฉันห่วยแตก วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา หรือผมแค่ไม่อาจปล่อยวางความคิดที่ว่าผมเป็นคนไม่มีค่าได้ นี่เป็นอีกครั้งที่ความล้มเหลวคอยตราหน้าพวกเขา ทำให้พวกเขาหมดหนทางที่จะประสบความสำเร็จ ยิ่งรู้สึกเศร้ามากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งไม่ทำอะไรมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาจะไม่ลงมือทำอะไรเพื่อแก้ปัญหา เช่น ไม่อ่านหนังสือ ไม่ส่งการบ้านให้ตรงเวลา และไม่ทำกิจวัตรประจำวัน แม้นักศึกษาที่มีกรอบคิดแบบตายตัว จะแสดงให้เห็นว่ามีอาการซึมเศร้ามากกว่า แต่ก็มีนักศึกษาที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้จำนวนมากที่รู้สึกทุกข์ใจ เห็นได้ชัดเจนว่านี่เป็นช่วงเวลาเกิดภาวะซึมเศร้าได้ง่ายที่สุด แล้วฉันก็ได้เห็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก นั่นคือ ยิ่งนักศึกษาที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ รู้สึกเศร้ามากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งลงมือทำเพื่อเผชิญหน้ากับปัญหามากเท่านั้น พวกเขายิ่งต้องทำให้แน่ใจว่าจะทำการบ้านเสร็จทัน และยิ่งใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เรียกว่ายิ่งรู้สึกแย่มากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งมุ่งมั่นมากขึ้นเท่านั้น อันที่จริงแล้ว หากดูจากสิ่งที่นักศึกษาที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ทำ ย่อมเป็นเรื่องยากที่จะดูออกว่าพวกเขาท้อแท้แค่ไหน เด็กหนุ่มคนหนึ่งเล่าให้ฉันฟังว่า ผมเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องอยู่ห่างจากบ้าน ทุกคนล้วนเป็นคนแปลกหน้า วิชาที่เรียนก็ยากสุดๆ เมื่อวันเวลาผ่านไป ผมก็ยิ่งรู้สึกห่อเหี่ยวมากขึ้นทุกที จนในที่สุดก็มาถึงจุดที่ผมแทบไม่อยากลุกออกจากเตียง กรอบคิดเปลี่ยนความหมายของคำว่าพยายาม เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ